ถ้าจะให้พูดถึงรถสปอร์ต muscle car ตามสไตล์อเมริกันนะครับ หลายๆคนต้องนึกถึง Ford Mustang แน่นอนครับ เจ้าม้าป่าคะนองรุ่นนี้นี่เอง ต้องบอกเลยนะครับว่า Ford Mustang เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ ทั้งชาวอเมริกาและขาซิ่งทั่วโลกนะครับ ทุกคนต่างชอบ Ford Mustang นะครับ เหตุผลที่หลายๆคนหลงรัก Ford Mustang เนี่ยเพราะมาจากความสวยงามความดุดันนะครับ แถมยังมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมีเสียงที่กระหึ่มนะครับ มันเกิดจากรถในโครงการ T5 Project หรือเรียกกันว่า Ford Mustang นั่นเองครับ Ford Mustang เป็นรถยนต์แบบ 2 ประตูใช้เครื่องยนต์อยู่ 2 แบบนะครับ คือ V4 89 แรงม้า และ 109 แรงม้า โดยเจ้า Ford Mustang เนี่ยออกมาแสดงตัวตนจริงนะครับในวันที่ 7 ตุลาคมที่ United States กลางปีนะครับในวัตคิงเจนนะครับ นิวยอร์กนั่นเอง หลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็น Production Car ในปี 1964 โดยตัวแรกที่ออกมาเนี่ยชิ้นส่วนทั้งหมดทั้งภายในแชสซีช่วงล่างรวมถึงเครื่องยนต์เนี่ย เป็นการยกมาจาก Ford Falcon และ Fairlane นะครับเกือบทั้งหมดใช้เครื่องยนต์ขนาด 6 สูบแถวเรียง 2.8 ลิตรที่ 101 แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา 3 สปีด ในสมัยนั้นเนี่ยตั้งราคาขายอยู่ที่ 2,368 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งตามแผนการเนี่ยทาง Ford เขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าแสนคันในปีแรก แต่รู้หรือไม่ครับ เพียงแค่ 3 เดือนหลังจากเปิดตัว Ford Mustang เนี่ยก็ขายได้มากกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ตลอดทั้งปีแล้วนะครับ ในปีนั้นเนี่ยมีการซื้อขาย Ford Mustang เนี่ยถึง 318,000 คันเลยทีเดียว และหลังจากนั้นเพียงแค่ 18 เดือนนะครับ เจ้าม้าป่า Ford Mustang ของเราเนี่ยถูกผลิตไปแล้วกว่า 1 ล้านคันนะครับ เรียกได้ว่าสมัยนั้นเป็นรถที่ยอดนิยมมากๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Ford Mustang ก็มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่นะครับ โดยการยกเวอร์ชัน V6 เนี่ยถูกปรับกำลังให้เป็น 3.3 ลิตร 120 แรงม้า เรียกว่าแรงขึ้นกำลังเยอะขึ้นแน่นอนครับ พร้อมทั้งเพิ่มเครื่องยนต์นะครับขนาด V8 4.7 ลิตรนะครับ 210 แรงม้าเข้ามาอีก 1 ตัว จากนั้นในปี 1967 ได้เริ่มมีการออกแบบให้ขนาดของ Mustang นั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น และจากนั้นเป็นต้นมาขนาดตัวรถของ Ford Mustang เนี่ยก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงปี 1973 นะครับ และในช่วงนี้ก็ได้มีการอัปเกรดเพิ่มออปชันปรับนั่นนิดนี่หน่อยนะครับตลอดระยะเวลาตั้งแต่เจนแรกนะครับสำหรับ Ford Mustang Generation 1 นะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นรุ่นที่มีความยอดฮิตมากที่สุด 1 รุ่นนะครับหลังจากปี 1973 ไปแล้วเนี่ยพอขึ้น 1974 นะครับก็จะเป็น Ford Mustang Generation 2 นะครับไล่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับแต่ต้องบอกว่าในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากๆและมีเสน่ห์และเรียกว่าเป็นดาวค้างฟ้านะครับก็ต้องยกให้ Ford Mustang Generation 1 นะครับ ด้วยการออกแบบที่มีเส้นสายดุดันบอดี้สวยเครื่องยนต์แรงทุกอย่าง perfect นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าหน้าตา Ford Mustang Generation 1 เป็นยังไงลองนึกไปถึงหนังเรื่อง The Fast Tokyo Drift นะครับในฉากจบก็มี Ford Mustang ออกมาโลดแล่นให้เราได้เห็นนะครับ วันนี้ก็เป็นเพียงเรื่องเล่าสั้นๆนะครับของ Ford Mustang Generation 1 นะครับสุดยอดตำนานดาวค้างฟ้าจากค่าย Ford นั่นเองครับ ถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ชอบเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เกี่ยวกับการถ่ายรูปแต่งรูปนะครับกด Subscribe ติดตามช่อง Number X Snap ไว้ได้เลยนะครับมีนำเสนออยู่เรื่อยๆแน่นอนสำหรับวันนี้ผมโป้ย Number X Snap ไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ